เคยสังเกตไหมว่าเรากินอาหารมื้อหนึ่งนั้นเรามีสร้างขยะพลาสติกกี่ชิ้นอะไรเงี้ยแล้วมันใช้แค่แป๊บเดียวเองอะแต่มันอยู่นานมากอันนี้คือแบบพูดกัน cliché เนอะว่าแบบอุ้ยมันอยู่กันไปล้านล้านปีเราใช้แค่ไม่กี่นาทีแต่มันเป็นจริงนะคุณลองไปดูแบบกองขยะที่แบบมโหฬารมากๆซึ่งมันคงอยู่อย่างนั้นอะมาแบบเป็น40-50หรือ100ปีมาแล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตนี้ให้มัน มีคุณค่ากับทั้งตัวเองและกับทั้งคนอื่นและทั้งกับโลกด้วยอ่ะแบบถึงไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากแต่ก็อย่างน้อยก็ไม่ทำลาย น่าจะดีที่สุดที่อุตส่าห์เกิดมา เรารู้สึกว่าโอเคเราอยู่ในแวดวงนี้เพื่อนๆอะไรในกลุ่มคนใกล้ๆตัวเราก็จะเป็นคนที่ส่วนใหญ่ก็จะใส่ใจในเรื่องการแยกขยะใส่ใจในธรรมชาติใส่ใจในการใช้ชีวิต แต่ว่าถ้ากลับไป แบบในครอบครัวหรือในเพื่อนในแวดวงอื่นๆในวงกว้างขึ้นน่ะเรารู้สึกว่ามีคนตระหนักเรื่องนี้น้อยมาก น้อยมากจริงๆแล้วก็บางทีคนทำตรงเนี้ย มันน้อยใจก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันแค่ บางทีเราพยายามอะแต่ว่ามันส่งผลไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใน วงที่น้อยเกินไปอะไรเงี้ย เราอยากให้ ตัวใหญ่อะค่ะหรืออะไรก็ได้หรือไม่ว่าจะเอกชนหรือรัฐบาลอะไรเงี้ยอยากให้หันมาตระหนักเรื่องนี้และ ส่งเสริมนโยบายหรือมีคำสั่งหรือมีกฎหมายอะไรที่ทำให้คนส่วนมากปรับพฤติกรรมได้เร็วขึ้นไม่ต้องแบบทันทีแต่ว่ามันช่วยเกื้อหนุนให้อ๋อมันตระหนักเรื่องนี้มากขึ้นเพราะไม่งั้นอ่ะ เอาจริงๆมันจะไม่ทันแล้วมันก็จะแย่ไปกว่านี้ เราอยากให้ คนตรงนั้นตระหนักเรื่องนี้และส่งผลต่อคนส่วนมากได้เร็วมากยิ่งขึ้น แต่ว่าที่สุดแล้ว เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดก็คือเริ่มจากตัวเราเองก่อน นั่นแหละ <laughs> เศร้าเนอะ <laughs> ทำไมมันดูหมดหวังจัง